มาแล้วจันประดิษฐ์เจริญสุขมาแล้ว เห็นในถ่ายรถ เฮ้ยเฮ้ย เอาไปจับไปจับไปจับหมด วัดทำสร้าง โยมคนสวยเป็นลำเฮือสวงรวมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลัก
สวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ดผู้สุคนท่านผู้ชมทางช่องบ้านสามโคกเฮา นะครับพบพอกันมื้อนี้พี่ละครับ ขึ้นมาทางฝั่งโขงเนาะบ้านห้วยเสื่อมเหนือ เทศบาลตำบลไคสี จังหวัดบึงกาฬนะครับ เลยจังหวัดบึงกาฬขึ้นมาอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลนะครับ เพิ่นมีบุญแข่งเรือกันมื้อนี้ บุญแข่งเรือเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเนาะอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้าม สะพานข้ามไทยลาวนะ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬขึ้นมานี่ละเหนือจังหวัดบึงกาฬขึ้นมา ไกลเติบนะครับสิบกิโล พบคอกันมื้อนี้ เออมา เบิ่งไทยกับลาวสิแข่งเรือกันพี่น้อง เรือกำลังพร้อมแล้ว โอ้นักเรื่องบุญเนาะ เฮาก็มาอยู่ เปิดรายการอยู่ทางใต้พี่ กำลังเริ่มแข่งกันแล้ว เรือยาวสามสิบฝีพายพี่น้องอามาลุ้นไปน้ำกัน ก่อนอื่นก็ฝากช่องเขานะนะครับบ้านสามโคก channel นี่ทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอนี่ทางแฟนเพจ Facebook กันเด้อทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ะครับมื้อนี้จิพาไปเลาะเบิง พี่น้องทางสปป.ลาวเพิ่นนี่มาเที่ยวเชียร์เรือกันเด้ เพิ่นเอาเรือเขามาแข่งร่วมกับ ทางฝั่งไทยพี่ละ มื้อนี้จิพาไปเลาะชมเบิงเพิ่นมีงานลำซิ่งพร้อมเนาะ คนสองฝั่งโขงมารวมการร่วมงานกันมื้อนี้ สิพาไปหาเลาะเบิงผู้แสผู้สาวกันละไหม บ่ได้เมียมานำมื้อนี้พาเลาะเบิงหาผู้แสผู้สาวแล้วเฮาเป็นผู้เฒ่าแล้วก็พาไปหาเบิงผู้สาวไปซั่นละ มันม่วนกันไปเขาเจ้ามาม่วนมาเที่ยวกันเด้ อ้าวคุณ เรือก็แข่งก็แข่งไป เดี๋ยวแต่ท้ายเฮาค่อย ท้ายเอาเป็นแข่งเรือก็ได้ดอก ช่วงนี้ก็หาเลาะเบิ่งกันแหม มาฮอดใหม่ๆก็ได้เนาะพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งซะก่อนตัว คอยมาเบิ่งเรือกันนะครับเรือนี่มันกุละคอนๆเลาะๆที่ชิงชนะเลิศเนาะคอยมาเบิ่งกัน ช่วงมันๆพุ่นเนาะช่วงนี้ก็ปล่อยเขาเจ้า ไต่ระดับกันไปซะก่อน เอาช่วงนี้เพิ่นก็ ผู้ซ้อมก็ ซ้อมผู้ลงแข่งแล้วก็หลายคู่แล้วล่ะ โอ้นี่ทีมไดน้อนี่เนาะพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวพุ่นตัวนี้ อ่ะ ทีมเรือเพิ่นมาหลายทีมหลายจุหลายหม่องหลายบอนมื้อนี้มาพ้อกัน ของไทยก็ขนมาอยู่หม่องหันหม่องนี้ก็ขนมาใส่กัน คาดว่ามื้อนี้สิมันขนาดละแข่งเรือกันมื้อนี้เนาะ หายางล้อขึ้นไปเทิงๆเรื่อยๆหาพ่อผู้แต่ผู้สาวหลายๆฝากพี่ฝากน้องกันตัว
เอาละครับเข้าทุนลิ่งเป็นที่เรียบร้อยครับร่องน้ำแดงฝั่งอันนี้ครับจากบ้านบึงสวรรค์เทพ โชติรสครับร่องน้ำน้ำเงินฝั่งถนน ในนามพรหมเศรษฐี จากบ้านดงหมากยางครับ
อ่ะพอดีเขาย่างกายกองน้อยการมาพอดีพี่น้อง
ดึงเสื้อเอาเลย
ว่าทีมนักพากย์คนนั่งเลี้ยงแถวกันใส่ลายโอ้จะมวนให้เนาะ พากเสียงขึ้นเสียงลงเอาว่าสั่นเรือก็แข่งกันสูสีซะละ
นะครับ
ใจหันใจนำก็สิบ่ทันพุ่นละผู้ฟังก็ได้ อ่ะม่วนไปอีกรูปแบบนึงเบิ่งคนเอาก็ได้ดอกบ่ต้องเบิ่งเรือ <laughs> เอาเอาละครับเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นผู้สาวแล้วกำลังย่างไล่ๆขึ้นไปทางหมอลำซิ่งพุ่น เดี๋ยวยางน้ำก้นเพิ่นขึ้นไปเฮา มันกำลังลังกันพุ่นละผู้สาวอยู่พุ่นคือสิหลายอยู่ไปครับทุกคนนำไป เอานี่เด้ เอากล้องมามั่วแท้มาถ่ายผู้สาวแล้วกล้องมาสั่งมั่วแท้ โอ้สัวสิปรับแจ้งได้ป้าดโธ่ มานั่ง เชียร์ผู้บ่าวพายเรือบ่นี่ฮะ โอ้ไปบ่ทันฮอดไสอยู่บัดนี้ ฝนก็ตกพอฝนบัดนี้น่ะดูพุ่นน่ะ โอ้ ใครอยู่มีเต็นท์ให้อยู่อยู่นี่เนาะ โอ้นี่ทีมใดน้อนี่เนาะทีมใส่ชุดสีแดงๆนี่กุหลาบแดงวะนี่ฮะ ทีม พายเรือกุหลาบแดงนี่ก็พุ่นละจากฝั่งทางสปป.ลาวพุ่นละพี่น้อง เก่งครับทีมนี้ ชื่อเสียงเพิ่นมาโดนหลายปีแล้ว ทีมกุหลาบแดง อามปีนี้ก็ค่อยลุ้นกัน กำลังกินลงไปพายแล้วนี่อ่ะในที่สุดเขาก็บูมาจนฮอดหมอลำซิ่ง โอ้คนหลายตัวทางหมอลำซิ่งพี่เนาะ มาขอนพี่พี่ผู้แสผู้สาวบ่ได้เฮีย สั่นตัว เออมันตอบรับเขาดีอยู่ดอกพวกยกไม้ยกมือใส่อยู่เว้ย เออผู้แสผู้สาวซ้ำน้อยก็ได้ อ้าวส่งคืออยู่ดอกส่งเป็นตะเขาทาอยู่พี่น้อง ว่าสิมาเลาะเบิ่งผู้แสผู้สาวฟังสปป.ลาวเด้ จัก ไผเป็นไผละบาดนี่ จักมันผู้สาวฟังลาวจักมันผู้สาวฟังไทย ว่ามันอันเดียวกันเบิดตลอดทุกคน เอา เบิ่งละเบิ่งทางหน้าฮ้านหมอลำซิ่งลองเบิ่ง
พ่อคนส่งก็ได้ พ่อคนส่งแต่นั้นทางกำมังมันจะให้ส่งขึ้นนักนอกให้ส่งที
อ้าวเพิ่นยับมานี่ จักหน่อยนี่เพิ่น บ่แม่นผู้สาวซะแล้วบัดนี้เนาะเป็นกระเทยเลยมั้งนี่ อืม เอาเลาะมาบางยานพ่อผู้สาวฟังไทยฟังลาวเนาะบัดมาพ่อกระเทยนี่มันกระเทยเขมรซะแล้วนี่เนาะ อ่ะ เขมรกับเขมรตัวขันมวนป่านนี้ติอ้าว่ากันไป โอ้บ่ย่านฟ้าย่านฝนเลยบ้านนั่นนี่ มวนกบเจียบรถ โอ้ผู้เสียผู้สาวก็หลายหลายเนาะ แต่ผู้งามๆเอารถ เห็นหันหน้าไปทางไหนก็ยกไม้ยกมือใส่โบ้ทาเนาะแต่ละคนก็ได้ อ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อน โอ้ไทยบ้านอันนี้ละบ่ย่านฟ้าย่านฝนนี่ลีตัวนี้เนาะ ฝนตกก็ได้ก็เต็มหน้าห้านอยู่นี่ โอ้บ้านทางอื่นเป็นแบบนี้บ่เนาะมักม่วนคือกันนี่บ่เนาะ อันนี้อ่อนซ่อนแห้งแล้วละแต่ผู้มักม่วนทั้งนั้น คนแถวฝั่งโขงนี่มีแต่ผู้งามๆเนาะทุกคน หันไปทางไหนก็เห็นแต่ผู้งามๆหมดเลย อ่อนซ่อน เขาเจ้าว่าผู้สาวไทยทาเนี่ยเป็น คนงามตัว สมสาสมลืออีหลีแหละเนาะ เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่ผู้งามๆทั้งนั้นเลย สรุปแล้วก็บ่บ่เสียเที่ยวเนาะที่เราได้มาเที่ยวกันมื้อนี้ กับพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี มาเบิ่งหมอลำซิ่ง ตัวที่ย่างขึ้นมาฮอดก็โอ้บ่ธรรมดาย่างมาตั้งไกลพี่น้องโอ้นแต่หม่อง เริ่มต้นหม่องทางเส้นชัยหม่องพายเรือลงไปตัวจะขึ้นมาฮอด บริเวณนี้ โอ้ทางพี่ก็ม่วนกันอย่างคึกคืนแล้วโอ้ก็ย้อนทางพี่มันคนหลายเนาะ จะมาม่วนหมอลำซิ่งบ่ได้แท้ อ่ะยาวก็ยาวกันต่อไปมึงดู
มีคนรอ นั่นคือ เป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะจะเพิ่มพูนความสุขจะอยากจะทุกข์อายจะสุขเพื่อ
นะครับแล้วเราก็ขยับออกมาจากหมอลำซิ่งน้อยหนึ่ง มาเบิ่งวิวงามๆสวยๆฝากต้อนกันในท้ายคลิป ยังเหลืออีกหลายคลิปด้วยทุกคนก็คอย ติดตามกันไปเรื่อยๆยัง เหลืออีกเงาอยู่หลายคลิปอยู่
เทพมาลัยทองครับ
เราจะคอยว่ากันไม่ดอก บรรยากาศดีมื้อนี้ครึมๆฝนตก
มาดูคู่นี้กันครับเป็น
ท้ายคลิปนี้ก็ สิอำลาพาจากกันไปก่อน
ความ ชิงกันเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งของสายเพื่อที่เป็นที่สองของสายในรอบ
พอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ